อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะ ตอบคำถามนะครับ fc ที่ถามเข้ามานะครับ มีดแม็คโครนะครับ กรีด ยากหรือเปล่านะครับ กรีดยากไหม ก็ กรีดแรกๆนะครับ มันก็จะรู้สึกว่ามันมันกรีดยากนะครับ มันกิน หน้ายางนะครับ กินหน้ายาง กินหน้าอ่อนนะครับ เพราะว่า ด้วยลักษณะนะครับของมีดนะครับที่มันไม่มีพุงนะครับ จะมีหูทางด้านใน แต่หูเวลาเรากรีดมาหูมันจะกินนะครับหน้ายาง จะกินหน้ายางทีนี้เวลาเรากรีดมามันจะกินหน้ายาง แต่ส่วนมากเขาจะกรีดเอียงนะครับ จึงทำให้ หูมีดนะครับมันไม่กินหน้ายางแต่มันจะสิ้นเปลืองเปลือก ทีนี้ผมก็เลย ปรับแต่งนะครับ ที่ผมใช้อยู่ ผมปรับแต่งให้ หูมีดสุ่มคมเข้าทางด้านในนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง ฝั่งทางด้านพุงนะครับ อยู่ทางด้านในนะครับผมจะสุ่มคมเข้ามา แล้วฝั่งนี้ผมก็จะ รับเสมอเสมอนะครับ ไม่สุ่มคม เข้าไปทางด้านใน จึงทำให้ เวลากรีดนะครับ มันไม่กินหน้ายาง แต่ถ้าเราเอียงนะครับเราเอียง เอียงก็ได้นะครับเวลาเราจิก มันจะจิกดูง่ายกว่ามีดธรรมดานะครับ ส่วนมากจะกรีดเอียงอย่างนี้นะครับ ก็กรีดได้ สองลักษณะนะครับ มีดแมคโคร กรีดทับหน้าก็ได้ กรีด แบบ เอียงมีด ก็ได้นะครับ ผมจะ ใช้นะครับร่องเจ็ดสิบนะครับเพราะว่าร่อง หกสิบห้า ร่องหกสิบห้ามัน วงทางด้านนอกนะครับมันจะแคบ แล้วทีนี้มันจะกินร่องนะครับลึก รอยกรีดมันจะกินลึก ทีนี้ทำให้ มันไปบาด หน้าอ่อน จะบาดง่ายนะครับผมจึงใช้ ร่องเจ็ดสิบ แล้วก็แต่งหู พุงนะครับ สุ่มคมเข้ามาทางด้านใน นะครับสุ่ม สุ่มประมาณนี้เลยนะครับก็เข้าไปดูในคลิปวิธีแต่งได้นะครับ เดือยนี่เรา จะให้สั้นให้ยาวก็ได้นะครับ แต่ผม ผมจะชอบเดือยสั้นนะครับ เวลากรีดนะครับ องศาในการเอียงก็ จะสวยนะครับ จะสวยงาม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะครับ มันจะเอียงอยู่นะครับ มันจะไม่ตั้ง ตั้งตรงนะครับ ทีนี้ ผมจะกรีดให้ดูแบบ ทับหน้ามานะครับ ทับหน้า กรีดทับหน้ามาเลยนะครับ ถ้าแต่ง แบบ ที่ผมแต่งนะครับมันก็จะกรีดได้นะครับ สองลักษณะเลยนะครับ ร่องมันจะ อยู่มันกับหุบคลองนะครับ มันจะหุบคลองเพราะว่าหูมันไม่ไปกิน หน้าอ่อนนะครับ แล้วรอยกรีดมันจะเสมอน้ำยาง การกรีดก็จะกรีด ในความรู้สึกนะครับถ้าชำนาญนะครับมันก็จะกรีดง่ายกว่ามีดธรรมดา อันนี้ผม บอกไปตามความรู้สึกนะครับถ้า กรีดไม่ดีนะครับ ผมก็ คงไม่ ซื้อมานะครับ ต้องขออภัยนะครับมือไปกระแทกกล้องนะครับ ก็ กรีดมาซอยสั้นๆมาได้นะครับ แต่ถ้า เดือยมันยาวยังไงก็ต้องละ ต้องซอยยาวๆนะครับมันกระตุกไม่ได้ เพราะเดือยมัน มันจะติดเดือยนะครับ เวลาเรากรีดยางเราต้อง ศึกษานะครับเรียนรู้ ในแต่ละวันว่า เราควรที่จะปรับตรงไหนบ้างนะครับในการกรีด ไม่ใช่ว่า กรีด เอาแค่ให้มันเสร็จนะครับ ในแต่ละวันมันมันก็ได้นะครับแต่ว่า คุณภาพ ที่เราจะได้น้ำยางที่เราจะได้ มันจะน้อยนะครับ เมื่อมันน้อยแล้วเราก็กรีดเยอะก็จริงแต่ว่า มันได้ ไม่คุ้มนะครับกับ ความเหนื่อยนะครับ เราต้องกรีด ให้น้ำยางออกดีทุกต้น รอยกรีดมันจะต้อง เสมอนะครับ เรียบตั้งแต่ ต้นนะครับจนจบ น้ำยางมันถึงจะออกดี บางท่านกรีดนะครับ ตอนจิกหัวยังไม่ถึงน้ำยางเลยนะครับ ประมาณ เซนสองเซนนะครับกว่าจะถึงน้ำยาง ตอนที่จิกนะครับจิกไม่ถึงน้ำยางความ ความกว้างนะครับความยาวของหน้ายางนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ความยาวของรอยกรีดที่ไม่ ชิด เนื้อเยื่อเจริญนะครับ แสงแดด ยังไม่ออกนะครับตอนนี้ น้องด้ายังไม่มานะครับตากล้องยังไม่มาผมก็ จำเป็นต้องถ่ายก่อนนะครับเพื่อที่จะ ให้ทันนะครับ คนอื่นเขาเก็บแล้วนะครับผมยังกรีดไม่เสร็จเลยนะครับ คนซื้อน้ำยางนะครับผมคนผู้ขายก็ ต้องคอยผมบ้างนะครับ เห็นไหมครับ กรีดทับหน้านะครับ ใช้แก้มนะครับเบียด หน้ายางทับเบียดหน้ายางมาเลยเวลากรีด หน้ายางก็ จะเสมอนะครับเรียบ สวยอย่าง ที่ fc นะครับทุกท่านเห็นนะครับ มือเดียวนะครับเราก็ สามารถกรีดได้นะครับสำหรับแมคโคร ถ้าเราชำนาญนะครับไม่ต้องไปกำมันแน่นนะครับ กำมันเบาๆก็พอ กำเบาๆจับเบาๆนะครับ กรีดมา แต่น้ำยางมันไหลเร็วมันก็ต้องกระตุกให้เร็วนะครับ ผมกระ ตุกเร็วไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกล้องมัน สั่นแล้วดูไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะชิดเนื้อเยื่อเจริญเลยนะครับ เรากรีดตาม รอยเดิมเลยนะครับ กรีดให้ลงตามรอยเดิมรอยที่เรา ได้กรีดไว้ก่อน วันถัดไปเราก็กรีดนะครับ ตามรอยเดิม รักษาระดับ เดิมไว้นะครับ อย่า ให้ลึก เนื้อเยื่อเจริญจะออกสีขาวๆนะครับ ต้องลองนะครับ ถ้า fc ที่สนใจ ถึงจะรู้ว่ามันยากมันง่ายนะครับ มันมันไม่ยากนะครับ ถ้าเรา จะศึกษานะครับ เรียนรู้นะครับ จะฝึกกรีด มันไม่ยาก ก็เหมือนกับตอนที่เรา ฝึกกรีดนะครับ กับมีดธรรมดานะครับ มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แรกๆมันก็ ไม่รู้จะกรีดยังไงนะครับ ก็กรีดยาก ถ้าจิก ครั้งแรกไม่ถึงก็จิกซ้ำนะครับ ไม่ชิดเนื้อเยื่อเจริญ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ